สวัสดีครับวัยรุ่นเข้าครัววันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุ้งกันครับวัตถุดิบนะครับก็มีข้าวสวยไปแช่ตู้เย็นก่อนครับถึงจะดี กุ้ง ไข่ ผักสามสีนะครับมีแครอทถั่วลันเตาข้าวโพด น้ำตาลเล็กน้อยแม็กกี้ ซอสฝาเขียว กระเทียมต้นหอมผักชีเปิดไฟครับ น้ำมันเล็กน้อยครับ กระเทียม ผัดให้หอมครับ จากนั้นกุ้งครับ ผัดให้กุ้งสุก ผักสามสีครับ ไข่ไก่ครับ วนๆไข่ครับ ตามด้วยข้าวสวย หลังจากที่เราใส่ข้าวไปแล้วปรับเป็นไฟแรงครับ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงครับ แม็กกี้ครับ ซอสปรุงรส น้ำตาล ผัดครับ กระดกกระทะนิดนึงครับ ข้าวผัดเราสีสวยแล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีครับ ก่อนเอาขึ้นใส่พริกไทยหน่อยครับ โอเคครับเราวางทิ้งไว้กระทะแป๊บนึงนะครับเพื่อที่ว่าข้าวผัดของเราเนี่ยจะได้ไม่กลิ่นกระทะ ประมาณสัก5วิหรือ10วิก็ได้ครับ จากนั้นก็พอครับ เสร็จแล้วนำขึ้นจานครับ ถ้าทุกคนชอบแฮมก็ใส่ได้นะครับเพิ่มความหอมไปแบบหนึ่ง โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับข้าวผัดกุ้งของเรา ทำกินง่ายๆครับผัดง่ายๆอร่อยด้วยวัยรุ่นเข้าครัววันนี้ลาไปก่อนเจอกันเมนูหน้าสวัสดีครับ